ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panbird LAZY ครับ ยังไงก็วันนี้เราจะมาตอบ Q&A กันอยู่แล้วเนาะ ไป เริ่มกันเลย พี่ครับเจ้าอายุเท่าไหร่แล้วเนาะแล้วเมื่อไหร่สิทำคลิป redraw fan art ละอ้าย คืออ้ายอายุ 12ถึง13 ส่วนคลิป redraw fan art มีแน่แต่ยังไม่ทำตอนนี้ รอไปก่อน พี่มีแฟนหรือยังครับ อ๋อ ยังไม่มีครับ มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ชอบเล่นเกมไหมครับ ถ้าชอบแล้วพี่ชอบแนวไหน ชอบครับ ชอบเล่นเกมและเป็นแนวชีวิตรอดด้วย Q&A คุณพี่ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าไหร่ ส่วนสูงผม150โคตรเตี้ย ผมชื่อปานอายุบอกไปแล้ว ความสูง 170 พอแดกนมเยอะครับ Q&A อากาศประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง ไมโครเวฟดีๆครับ 2. เป้าหมายของคุณคืออะไร ฉันต้องเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง และสร้างรายได้ ให้ได้เลย 3. ทำไมถึงมาเป็นนักวาด เพราะชอบวาดรูปครับ Q&A อ้ายชอบผู้หญิงยังไง ปกติผมจะดูผู้หญิงตรงนิสัยนะ แต่ถ้าว่าถามว่าชอบผู้หญิงเป็นรูปร่างแบบไหน ก็คงจะเป็นแบบ ประมาณนี้เล่นเกมอะไรบ้าง ตามที่เห็นในหน้าจอครับอ้ายอยู่โรงเรียนอะไรครับ เสือกคิดไม่ออก ก็ลองหาอะไรทำดูบ้างนะครับเผื่อจะนึกออกบ้าง เช่นหามาม่ากินอะไรอย่างเงี้ย Enjoy ครับผม Enjoy ครับพี่ Q&A ชอบสีอะไร ผมชอบสีส้มกับสีชมพูนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร 2. ทำไมปีโป้ถึงพูดได้
ไม่รู้ดิ เจ้าของช่องมันเซตให้ฉันพูดได้อะ
มีพี่น้องบ่มีแค่น้องสาวคนเดียวครับ ชอบเกมอะไรใน Roblox ชอบ Brookhaven ครับ สังคมมันสดใสดี ชอบ mod อะไรมากที่สุดใน Friday Night ชอบมอสกายครับ เพราะมันออก NTR ดี อาหารที่ชอบนักเก็ตไก่ครับ มันกินง่ายดี วิชาที่ชอบศิลปะครับผม นอนได้ไหม ยังต้องมาตอบคำถามให้พวกแกอีกเนี่ย มีความคิดที่จะทำ plush ไหม ขนาดงบจะทำยังไม่มีเลยครับพี่ 17บวก16 เท่ากับเท่าไหร่ อ๋อ31ครับ ตอบง่ายมาก ต่อไปถ้าคำถามใครเกิน 10 คำถาม ผมจะขอทำการวาดเป็น OC ของคนนั้นเลยนะครับ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อปันครับ บอกไปแล้ว ทำไมต้องชื่อนี้อ่ะ ถามพ่อแม่ผมเอาดิ แล้วชอบชื่อนี้หรือเปล่า ชอบมั้ง ชอบแหละ ฉายาที่เพื่อนตั้งให้ล่ะ ไม่มีนะ ทำไมเป็นฉายานี้ บอกว่าไม่มีไง เกิดวันไหน อ๋อ 8 พยครับ เกิด ชื่อตัวหนังสือ A ถึง Z เลือกมาตัวหนึ่ง ตัว P ไง เลข1ถึง100 ชอบตัวไหนที่สุดเพราะอะไร ชอบเลข34ครับ อย่ารู้เลยเพราะอะไร กรุ๊ปเลือดอะไร O มั้ง ถ้าจำไม่ผิด สเปคของคุณบอกไปแล้วครับ สิ่งที่ชอบทำแก้เซ็ง คำพูดติดปากโอเรวะไคซุกุนิโอเรวะนารุคุณมีผมสีอะไร อ๋อ สีดำครับ ของที่เห็นแล้วต้องซื้อทันที สติกเกอร์ไลน์ของผมอยู่แล้วอ่ะ ข้อดีของตัวเองคืออะไร ผมไม่มองว่าตัวเองมีข้อดีอะไรขนาดนั้นหรอกครับ เพราะส่วนตัวผมก็คิดว่าคนเราก็เท่าเทียมกันอยู่แล้ว เวลาว่างคุณจะทำอะไร นอนครับ ถ้าพรุ่งนี้ต้องจากโลกนี้ไป จะทำอะไรเป็นสิ่งสุดท้าย แดกมาม่าหมดโลกครับ คุณขับรถเป็นหรือเปล่า ขับจักรยานเป็นครับ คิดว่าคุณหน้าตาดีไหม ผมไม่มองว่าตัวเองหน้าตาดีหรอกครับ ผมมองว่าตัวเองเนี่ยน่ารักอยู่มออะไร เสือก คุณทำอะไรอย่างแรกในตอนเช้า ตื่นมาไงครับ ถ้ามีคนชมว่าคุณหน้าตาดี คุณจะตอบว่าอย่างไร อุ๊ย ขอบคุณค่ะชอบใส่แหวนปะ ไม่ ทำไมอ่ะ ไม่ แล้วชอบใส่นิ้วอะไร บอกว่าไม่ ทำไมอ่ะ ก็บอกว่าไม่อยากใส่ไงยิของกินที่ชอบเลยอ่ะ บอกไปแล้วครับ ของที่กินไม่เป็นอ่ะบล็อกเกอรี่ครับ แต่เดี๋ยว ใครสั่งใครสอนให้เอาภาพนี้มาแปะวะ เออใช่ต้องภาพนี้ภาพนี้ มาม่ากับไวไวชอบกินอะไร ชอบมาม่าครับ มันอร่อยกว่า #save ไวไวตอนนี้อยากกินอะไร ผมจะกินอะไรได้ล่ะคุณ ขนาดตอนผมอัดเสียงตอนนี้ก็ 2:00 อยู่เลย สีที่คุณชอบที่สุด สีส้มกับสีชมพูครับบอกไปแล้วทำไมอ่ะ มันสวยดี ชอบ แล้วสีที่ไม่ชอบอ่ะ ไม่มีนะ ดูหนังลงเรื่องอะไรเป็นเรื่องสุดท้าย โถดูกับใคร หนังที่ชอบที่สุดล่ะ แมวที่เป็นได้ทั้งสีกับผลไม้ครับ คุณฟังเพลงอะไรอยู่ตอนนี้
โจมตีตัวฉันให้โดนถ้าหากเธอทำได้
นั่นแหละครับ ใครเป็นคนร้อง ท่านแบงค์ครับ ชอบเพลงแนวไหน เคปปุเพลงอะไรที่คุณชอบร้อง ตอนนี้ชอบเพลงอะไรที่สุด ผีเสื้อครับ แอะ เกิดไม่ทันฟังเพลงนี้แหละสิ ดูท่า นักร้องที่ชอบอาโดะครับ ทำไมถึงชอบเสียงเจ๊แกดูร้ายดีครับ ถ้าให้ไปเที่ยวคุณจะไปที่ไหน อยากอยู่บ้านอยากนอน ทำไมล่ะ เหนื่อย ไปกับใคร บอกว่าไม่ได้อยากไปไหนไง มีแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่ อย่ารู้เลย รู้แค่ว่าผมมีแฟนแค่นั้นก็พอแล้ว ตอนนี้มีคนที่แอบชอบ เอ๊ะ เดี๋ยว ผมขอข้ามคำถามนี้มันเป็นแบบความรักไปเลยนะ เก็บไว้เล่าคลิปอื่นบ้าง โอ้ โอ้ โอ้โห เชี่ย เดี๋ยวกูต้องข้ามหมดนี้จริงดิ เกลียดคนแบบไหนมากที่สุด เกลียดคนที่มันด่าผมก่อนครับ คนที่ไม่อยากคุยด้วยในตอนนี้ ไม่มีนะ ทำไมถึงไม่อยากคุยด้วย บอกว่าไม่มี เรื่องอะไรที่คุณคิดว่าน่าเจ็บใจที่สุด เดี๋ยวเก็บไว้เล่าคลิปอื่นบ้างนะ เพื่อนแอบชอบแฟนเราอยู่จะทำยังไง ผมคงไม่ปล่อยมันไปอะ เพื่อนแอบคบกับแฟนเราจะทำยังไง เก็บมันทั้งคู่ไงครับ เคยอกหักปะ เคยดิ อกหักครั้งที่เจ็บที่สุดล่ะ เดี๋ยวเก็บไว้เล่า เรื่องที่อยากจะลืม เดี๋ยวเก็บไว้เล่าเหมือนกัน เยอะแยะด้วย สิ่งที่อยากจะพูดมากที่สุด เมื่อไหร่มึงจะหยุดถาม กลัวความมืดไหม กลัว กลัวแมงสาบไหม กลัว สิ่งที่คิดว่าเป็นข้อผิดพลาดที่สุดในชีวิต เดี๋ยวเก็บไว้เล่า มึงไม่หยุดเลยใช่ปะ พิมพ์ไปนี่เมื่อยไหม มึงอะไรเมื่อยไหม ตั้ง100 ข้อเลยนะ แล้วจะหยุดไหม มึงอะไรจะหยุดไหม ตัวตูนที่ชอบล่ะ การกล้วยครับ ชอบเพราะอะไรวะ เพราะมันเป็นช้างครับ แค่นั้นแหละ ที่ทำให้คุณร้องไห้ล่ะ หนังเรื่องอะไร หนังอะไม่มี แต่มีอะอนิเมะ โรงเรียนลอบสังหารครับ ตอนแรกเอาฮาสุดท้ายเสียน้ำตา ชอบหนังการ์ตูนเรื่องอะไร Puss in Boots ครับ ชอบหนังอะไร ก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ย นักแสดงชายสุดโปรดอะคริสแพทครับ นักแสดงหญิงสุดโปรดเจนนิเฟอร์ลอเรนครับ ถามอะไรต่อดีละ อย่าถามเลยได้โปรด สิ่งที่คุณทำแล้วคิดว่าท้อที่สุด มานั่งตอบคำถามแกไง แต่ข้อที่ร้อยแล้วนะ ในที่สุด หลังจากทำแท็กนี้จะทำอะไรต่อ ตอบด้วย ไปถามคำถามคนอื่นไง โอเคก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาชี้แจงกันว่าทำไม Q&A ถึงต้องทำคลิปแยก EP 1 EP 2 อะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกก่อนว่าคลิปเนี้ยผมใช้เวลาทำแบบนานนานนานแบบนานจัดๆเลยนะ แล้วผมก็แบบเริ่มทำไม่ไหว แล้วก็มีเพื่อนมาแนะนำบอกว่าควรทำเป็นคลิปแยกนะ ก็เลยแบบตกลงว่าโอเคทำคลิปแยกก็ได้ ตามนี้เนาะ เดี๋ยว EP 2 จะมาเมื่อไหร่ก็นะ เดี๋ยวผมลงแน่ ผมลงแน่ แล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนอาร์ตมากนะครับ ชอบทุกรูปเลย ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม